ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับ พี่น้อง FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับก็พบกับ ลุงตั่นคนบ้านนา Channel อีกเช่นเคยเนาะหลังจากที่ หวยออกไปแล้วนะครับลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์งวดถัดไปให้กับพี่น้องได้รับชมกันเนาะซึ่งในวันนี้นะครับลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์ แนวทางหวยฮานอยนะครับงวดประจำวันที่ 25 พฤศจิกายน 68 นะครับ งวดที่ผ่านมาเนาะ24 พฤศจิกายนนะครับสูตรที่ลุงตั่นให้ไปก็ มา1คู่เนาะ1คู่1หน่อยนะครับก็คือมาหน่อย VIP นะครับมาล่าง31นะครับ ส่วน หลักร้อยเนาะที่ลุงตั่นให้ไปก็ มา หมดเลยเนาะ ลุงตั่นให้1กับ2ไว้นะครับก็1นี่มาที่นอยพิเศษนะครับแล้วก็2นี่มาที่นอยปกตินะครับ ท่านที่ นำไปใช้เนาะก็อาจจะโชคดีกันเนาะ ก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่โชคดีด้วยก็แล้วกันนะครับ ส่วนตัวเลขในตารางเนาะที่ลุง ดึงเอามาวางก็มีคู่เดียวเท่านั้นเนาะที่เข้าไปนะก็คือ31นะครับที่เข้าไปใน ตั้งหน่วย VIP นะครับก็ <coughs> ขอแสดงความยินดีกับท่านที่ โชคดีด้วยก็แล้วกันนะครับ ส่วนงวดประจำวันที่ 25 พฤศจิกายน 68 นะครับลักษณะของสูตรจะเป็นยังไงก็ ไปติดตามรับชมกันครับ
มาดูตัวเลขในตารางกันนะครับหลังจากที่ลุงตั่นได้ ทำการวิเคราะห์หาผลลัพธ์เรียบร้อยแล้วเนาะก็จะนำผลลัพธ์มาลงใน ตารางตรงกลางนี้นะครับ งวดประจำวันที่ 25 พฤศจิกายน 68 นะครับผลลัพธ์ที่ได้เนาะแถวที่1นะครับได้ <coughs> 9เนาะ แถวที่2ได้3แถวที่3ได้7นะครับแล้วก็แถวที่4ได้6เนาะ ต่อไปก็จะเอาผลลัพธ์ไปบวกลบ1นะครับเพื่อที่จะลงใน ตารางซ้ายขวานะครับ 9เนาะ0นะครับ ตัวนี้เป็น8 3 4เนาะ ตัวนี้เป็น2 7 7แล้วก็8นะครับตัวนี้ก็จะเป็น6เนาะ6 6แล้วก็7ตัวนี้ก็จะเป็น5เนาะ ก็ได้มา ครบทั้ง12ช่องนะครับต่อไปก็จะมาหา เลขเด่นเลขรองเนาะซึ่งเลขเด่นเลขรองลุงตันก็จะ พิจารณาตัวเลขในตารางนะครับที่อยู่ในตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดเนาะ งวดประจำวันที่25พฤศจิกายน68นะครับลุงตันให้เด่น <coughs> เด่น7นะครับ <coughs> เด่น7รอง8เนาะ พี่น้อง FC ชอบ7 <coughs> รูด7ชอบ8รูด8นะครับทีนี้ก็มาดูชุด2ตัวนะครับ ชุด2ตัวนะครับลุงตันก็จะเอาผลลัพธ์จับคู่วางเป็นชุด2ตัวให้กับพี่น้องได้รับชมกันเนาะโดยจะเริ่มจากตัวเลขที่ มีลำดับที่น้อยขึ้นไปนะครับ เริ่มต้นที่คู่นี้เลยนะก็คือ30 49 62 74เนาะ76นะครับ77 83 84 87นะครับแล้วก็93เนาะ ได้มา10ชุด10คู่นะครับต่อไปก็จะมาพิจารณากลุ่มตัวเลขที่อยู่ในตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุด เมื่อเทียบสถิติ 3-4 งวดที่ผ่านมาเนาะโดยจะใช้ ผลลัพธ์ในตารางเป็นตัวเทียบนะครับซึ่งลุงตันจะเน้นให้หรือว่า วงให้ครึ่งหนึ่งของจำนวนตัวเลขที่วางนะครับ คู่แรกเนาะลุงตันมองไปที่แถวที่2ที่3นะครับนะเป็นคู่ <coughs> ตรงกลางเนาะเยื้องมาขวาเนาะก็คือ74นะครับ แล้วก็ มาแถวที่3ที่4นะครับ แถวที่3ที่4จะเป็นคู่ ตรงกลางนะครับก็คือ คู่นี้เนาะก็คือ76นะครับแล้วก็ ต่อมานะครับเป็นแถวที่1ที่2นะครับ เป็นคู่ ซ้ายเยื้องมาตรงกลางนะครับลักษณะนี้ก็คือ83นะ แล้วก็มาแถวที่3ที่4เนาะเป็นคู่ ขวานะครับ8 7นะครับแล้วก็อีกหนึ่งคู่เนาะเป็นแถวที่1ที่2นะครับ ตรงกลางเนาะ ก็คือ93ได้มา5คู่นะครับจาก10คู่ตัวที่ลุงตั่นเน้นให้หรือว่า วงให้ก็คือตัวที่มามากกว่า1ครั้ง เมื่อเทียบสถิติ 3-4 งวดที่ผ่านมาเนาะแต่ทุกตัวที่ลุงวางไว้ให้ มา1ครั้งนะครับ ทีนี้มาดูหลักร้อยเนาะ สำหรับท่านที่ ลุ้น3ตัวก็ สามารถนำไปใช้ได้นะครับกรณีที่ชอบชุด2ตัวคู่ไหน ก็นำไปวางเป็นหลักร้อยลุ้น3ตัวได้นะครับ งวดประจำวันที่25พฤศจิกายน68เนาะ ลุงตั่นให้2กับ6นะครับเป็นหลักร้อย พี่น้อง FC ก็ มองเนาะมองผลลัพธ์และกลุ่มตัวเลขที่ลุงตั่นวางไว้ให้ ถ้ามีความเห็น แตกต่างจากนี้ก็สามารถจับชุดเพิ่มเติมได้แต่ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย ที่ให้ไปก็เพื่อเป็น แนวทางในการตัดสินใจ นะครับ
จากสูตรนะครับที่ได้รับชมไปเนาะก็ลักษณะของตัวเลขในตารางนะครับ ก็ ถึงแม้ว่าจะ ไม่เหมือนกันนะครับแต่ว่า ตัวเลขในบางแถวเนาะ ก็มีความใกล้เคียงกันเนาะหรือว่าไล่เลี่ยกันนะครับก็คือแถวที่3ที่4เนาะ ผลลัพธ์ได้6 7นะครับก็ถือว่า ใกล้เคียงกันเนาะเวลาวาง ตัวเลขครบเนาะ2แถวนี้ก็มีความสัมพันธ์กันเนาะก็มีบางคู่เนาะที่จะ สามารถจับเป็นคู่เบิ้ลได้นะครับซึ่งหลังจากที่ มีการเทียบสถิติเรียบร้อยแล้วเนาะลุงตั่นก็วางเบิ้ลไว้1คู่นะครับก็คือ77เนาะ กรณีที่ ผลลัพธ์ออกมาในลักษณะนี้ก็มีโอกาสมาเบิ้ลได้เช่นกันนะครับก็ ลุ้นต่ออีกงวดก็แล้วกันนะครับท้ายนี้นะครับลุงตั่นก็ขอขอบคุณพี่น้อง FC ที่ ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดเนาะเหมือนเดิมนะครับลุงตั่นฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลุงตั่นลงให้ได้รับชมกัน เจอกันใหม่คลิปต่อไปวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ